สำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรี ขอแจ้งเวียนหนังสือกรมบัญชีกลางที่ กค ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์จุดสาม ทับ ว เจ็ดห้าเก้า ลงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องแนวทางการประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้หน่วยงานมีการประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชี และนำผลการประเมินไปวิเคราะห์และเปรียบเทียบ เพื่อพัฒนางานด้านบัญชีให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จึงกำหนดแนวทางการประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย สี่ เรื่องคือ ความถูกต้อง ความโปร่งใส ความรับผิดชอบ และความมีประสิทธิผล เรื่องที่ หนึ่ง ความถูกต้อง การแสดงยอดคงเหลือ และรายการเคลื่อนไหวของบัญชีตามที่กำหนด เรื่องที่ สอง ความโปร่งใส การเปิดเผยข้อมูลทางบัญชีต่อสาธารณะ เรื่องที่ สาม ความรับผิดชอบ การจัดส่งรายงานและการเปิดเผยรายงาน รวมทั้งแก้ไขข้อทักท้วงด้านบัญชี เพื่อจัดทำบัญชีและรายงานการเงินได้อย่างครบถ้วนถูกต้อง ภายในระยะเวลาที่กำหนด และการจัดให้มีผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐ เรื่องที่ สี่ ความมีประสิทธิผล การรายงานการวิเคราะห์ข้อมูลทางบัญชี หรือต้นทุนผลผลิต เพื่อการบริหาร และผลการดำเนินงานจากการใช้ประโยชน์จากรายงานการวิเคราะห์ได้อย่างมีประสิทธิผล การรายงานผลการประเมินและส่งหลักฐานผ่านระบบ จี เอ คิว เอ แบบรายงานการประเมินผลแบบ สรก หกสิบแปด และหลักฐานตามแนวทางการประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถอัปโหลดไฟล์ JPEG ไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ Excel ไฟล์ Word ไฟล์ PowerPoint ผ่านระบบการประเมินผลคุณภาพการบัญชีภาครัฐ โดยเข้าเว็บไซต์ จี เอ คิว เอ ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยมีการประเมินผลในระบบ จี เอ คิว เอ ดังนี้ หน่วยงานที่เข้ารับการประเมิน ส่วนราชการ มหาวิทยาลัย กลุ่มจังหวัด จังหวัด รายงานผลการประเมินระดับหน่วยเบิกจ่าย บัญชีผู้ใช้งานขึ้นต้นด้วย ยู เอฟ ลงท้ายด้วย ศูนย์หนึ่ง เรื่องที่ประเมิน เรื่องที่ หนึ่ง ถึงเรื่องที่ สามจุดหนึ่ง กำหนดการรายงานผลและส่งหลักฐานผ่านระบบ จี เอ คิว เอ ภายในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายงานผลการประเมินระดับกรม บัญชีผู้ใช้งานขึ้นต้นด้วย เอ เอฟ ลงท้ายด้วย ศูนย์หนึ่ง เรื่องที่ประเมิน เรื่องที่ สามจุดสอง ถึงเรื่องที่ สามจุดแปด กำหนดการรายงานผลและส่งหลักฐานผ่านระบบ จี เอ คิว เอ ภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด และหน่วยงานที่เข้ารับการประเมิน ส่วนราชการมหาวิทยาลัยระดับกรม บัญชีผู้ใช้งาน ขึ้นต้นด้วย เอ เอ็ม ลงท้ายด้วย ศูนย์หนึ่ง เรื่องที่ประเมิน เรื่องที่สี่ กำหนดการรายงานผลและส่งหลักฐานผ่านระบบ จี เอ คิว เอ ภายในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ